ครับ สวัสดีครับ พบกับช่างบอลนี่ครับหนึ่งคลิปนะครับเนาะก็ อ่า คลิปนี้ครับบ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะก็จะมาแจ้งข่าวพี่ข่าวน้องก็ แจ้งข่าวพี่ข่าวน้องก็คือ งานที่ผมเฮ็ดให้ส่งให้ลูกค้าเนาะครับเนาะก็ จั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่างบอลแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อจะเป็นกำลังใจเพื่อจะทำคลิปต่อๆไปให้ ทางผู้ชมหรือทางผู้ติดตามหรือ ทาง เอฟ ซี ช่างบอลเนาะครับเนาะให้ได้เบิ่ง ว่าช่างบอลนี่มีงานเฮ็ดส่งอยู่ซุมื้อบ่หรือจั่งใดเนาะครับเนาะก็ ก็ถ้าเป็นผมเฮ็ดใช้เองก็คือสิบ่แม่นเนาะครับเนาะก็เฮ็ดงานตามสั่งลูกค้าเนาะครับเนาะก็ ข้างหน้าท่านที่เห็นก็มีแต่เครื่องไม้เครื่องมือเฮ็ดครืนดักไก่กับดักนก อ่าดักพังพอนหรือดักหยังเนาะครับเนาะ อ่าพวกเพนียดพวกอิหยังนี่เนาะครับเนาะอันใดเฮ็ดทันก็จะเฮ็ดให้ ทางลูกค้าเนาะครับเนาะ ผมก็ทางลูกค้าทักมาผมก็สิตอบตอบว่า อ่าได้เนาะครับเนาะก็คืองานที่รอคิวบ่หลายเนาะครับเนาะก็จะเริ่ม บางลงไปแหน่เนาะครับเนาะก็เริ่ม ก็เหลืออยู่สองสามเจ้าเนาะครับเนาะก็ อันนี้ก็เป็น เครื่องไม้เครื่องมือที่ ผมดัด อันนี้คือไม้ดัดเฮ็ดห่วงเลขแปดเนาะครับเนาะ อืม นี่ก็เป็นห่วงเลขแปด ครับจะให้มาเบิ่ง อ่า ครืนชน ทางลูกค้าสั่งมาเนาะครับเนาะก็ครืนชนทางลูกค้าสั่งมา จะ จะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับเด้ออยู่ที่เจ็ดนิ้ว นี่ครับ ก็เป็นครืนชนยี่อ่าหลักวงเดียวเนาะครับเนาะ อันนี้ก็คือสภาพของเอ็นของ เอ็นที่บ่ได้ตกลง แบบนี้เนาะครับเนาะ ก็ ก็คือจะเด้งออกมาจากหลักจักหน่อยเนาะครับเนาะก็ ใส่ลังเก็บอาจจะ ดีกว่าเก่าเนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็นความกว้างของบ่วง อ่าหกนิ้วเนาะครับเนาะทางลูกค้าสั่งมา ก็ จะได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับ จะได้หกนิ้วเนาะครับเนาะก็ แล้วแต่ลูกค้ามักเนาะครับเนาะก็นี่ก็เป็นเอ็นเบอร์ร้อยยี่ เป็นเอ็นเบอร์ร้อยยี่สิบเด้อครับเด้ออันนี้เป็นเอ็นเบอร์ร้อยครับนี่เป็นเอ็นเบอร์ร้อย เบอร์ร้อยก็จะบ่แข็งเท่าเบอร์ร้อยยี่สิบแม่นบ่ล่ะครับอ่า อันนี้เราก็ ก็ใช้ความการดีดตัวออกมาดีเป็นความกว้างของบ่วงเนาะครับเนาะ อ่า ผมจะให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็จะได้ประมาณเกือบขาดทุน ขาดอยู่มิลสองมิลเนาะครับเนาะก็จะได้เจ็ดนิ้วครับผมก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ อ่าก็จะพาให้มาเบิ่งงานก็เป็นงานอันนี้เป็นหลักกำมะไนเนาะครับเนาะก็กันสนิมเนาะครับเนาะ อันนี้ก็รายละเอียดงานที่ช่างบอลเฮ็ด อันนี้เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดหลักนะครับเด้อเป็นบ่วงผีเสื้อสี่สิบสองบ่วงเนาะครับเนาะก็เป็นยี่สิบเอ็ดหลักสี่สิบสองบ่วง นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหลักบ่วงเดียวครับสี่สิบบ่วงลูกค้าสั่งมาเนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็นหลักธรรมดาหลักเคลือบทองแดงเนาะครับเนาะ ก็เป็นหลักเหล็กแข็งทนสองอย่างนี่ครับ อ่าที่ผมยังก็บ่เฮ็ดหลักสแตนเลสหลักทองเหลืองแม่นบ่ครับมันมันจะอ่อนครับถ้าลูกค้าไปใช้งานมันอาจจะคดจะงอแหน่ แล้วหลักมันจะน้อยเนาะครับเนาะ อ่า อันนี้บ่แม่นว่ามันดีบ่ดีก็แล้วแต่ลูกค้ามักเนาะครับเนาะแต่ว่าก็มันก็จะราคาแพงแหน่จั่งซี้นะครับว่า หลักสแตนเลส อ่ามันจะเท่าใดเฮ็ดสุดออกมาแม่นบ่ครับถ้าผมว่าราคาแพงมันก็จะหนักไปแม่นบ่ครับเพราะว่าก็ตาม ตามมันเป็นหลักเนาะครับเนาะก็กิโลหนึ่งก็หกร้อยเด้อครับเด้อ กิโลหนึ่งก็หกร้อยแล้วครับหลักพวกหลักอ่า อ่าทองเหลืองสแตนเลสนี่ครับมันก็ค่อนข้างก็ใช้งบประมาณสูงเราก็สิมาขายถูกบ่ได้เนาะครับเนาะอันนี้เราก็มาใช้หลักอ่าที่เราพอเฮ็ดทำทุนแบบว่า อ่าขายชุดเลยราคาห้าร้อยจั่งซี้บ่ล่ะครับห้า ห้าร้อยแปดสิบรวมส่งแม่นบ่ก็ ยกเส้นยกอ่ายกตัวอย่างคือ สามสิบเอ็ดหลักเนาะครับเนาะ อ่าที่ผมขายก็คือห้าร้อยแปดสิบบาทรวมส่งเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นผีเสื้อก็สามสิบบ่วง อ่าอ่าสิบห้าหลักสามสิบบ่วงเนาะครับเนาะก็ห้าร้อยแปดสิบบาทเนาะครับเนาะจากเนื้อหั้น อ่าคือเป็นงานช่างทำเนาะครับเนาะก็แล้วแต่จะเอาหลักน้อยหลักหลายเราก็คุยกันได้เนาะครับเนาะ ถ้าเอาหลักสแตนเลสหลักทองเหลืองสั่งผมได้แต่ว่าค่อนข้างราคาจะสูงแต่ว่าก็แล้วแต่ลูกค้ามัก อ่ารับราคาได้ผมก็เฮ็ดให้เนาะก็ ก็สิได้เฮ็ดให้พี่เพิ่นหลักทองเหลืองเนาะครับเนาะเพิ่นได้โอนเงินมาให้ช่างบอลแล้วก็ อ่าที่ยังดูยัง ยังเบิ่งรีตอนผมรีวิวก็ผมก็ ล่าช้าแหน่เด้อครับเด้อก็คืองานที่ผมเฮ็ดนี่แหละครับก็ ตอนนี้รอหลักทองเหลืองอยู่เด้อครับเด้อก็รอจะรอเดี๋ยวผมจะรีบเฮ็ดส่งให้เด้อครับเด้อ อ่า อ่าจะ อันนี้เป็นยี่สิบเอ็ดหลักอ่าจะส่งไปทางชัยภูมิเนาะครับเนาะตัวนี้ ครับผม อันนี้ก็จะส่งไปทางอ่า อ่าสุโขทัยเนาะครับเนาะ มื้อเช้าเป็นวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิ อีกมื้อสองมื้อหรือวันที่สองวันที่สามก็สิส่งมาครับตัวนี้ครับอันนี้ก็ น่าจะวันที่สองที่สามก็คือกันครับสี่สิบหลักอันนี้ ผมจำบ่ได้ว่าลงจังหวัดใดเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นได้สั่งกระเป๋าไก่กับถุงเชลยมาเนาะครับเนาะอ่านี่เด้อครับเด้อของน้าเด้อครับเด้ออันนี้เป็นสองชุดยี่สิบเอ็ดหลักก็ ยังหลักบ่วงเดียวอีกหนึ่งชุดเนาะครับเนาะ ก็ถ้าเตรียมรอรับของได้เลยนะครับ อ่า นี่นะครับให้เบิ่งรายละเอียดงานเนาะครับเนาะก็ ก็คือบ่วงตัวนี้ ก็คือตัวนี้เนาะครับเนาะก็เป็นลายสีใบไม้แห้งเนาะครับเนาะ ก็ให้เบิ่งหลักครับ ลูกหลัก ก็ประมาณนี้ครับกลมสวยงามดีครับคืนช่างบอล อ่าค่อนข้างจะค่อยเฮ็ดไปเนาะครับเฮ็ดเรื่อยๆเนาะครับเนาะก่อนก็เป็นงานจะ ค่อนข้างจะละเอียดไปแน่ครับก็เราก็ต้องเฮ็ด ให้มันสมราคาเนาะครับเนาะก็ ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่รับของผมแล้วก็ที่เอิ่นมาติรับชม มารับชมของผมว่าอ่า โอ้งานช่างบอลสวยครับสวยขอขอบคุณหลายๆนะครับที่อ่าชมผมเนาะครับเนาะก็ขอขอบคุณไปทางช่อง YouTube ด้วยครับเด้อทางอ่า นี่เนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆมีจั่งใดสนใจจั่งใดก็โทรกริ้งกรางเข้ามาได้เนาะครับเนาะ โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สองเนาะครับเนาะช่างบอลเมืองอุดรเนาะครับเนาะขึ้นดักนกดักไก่ครับผม อ่า มื้อนี้ก็จะมารีวิวเป็น คลิปบ่หลายคลิปบ่ยาวก็ฝากได้เด้อครับเด้อมีลำโพง อ่าตัวหนึ่งนะครับเด้อมีลำโพง รีโมทแล้วก็มีอ่าลำโพงบ่รีโมทก็มีเด้อครับเด้อก็เหลืออย่างละโตครับตอนนี้ อ่าท่านใดเห็นก็ค่อยกริ้งกรางเข้ามาก็นี่จะเป็น ตัวนอนลังเก็บครับกำลังสิถักลังเก็บใส่เด้อครับเด้ออดใจรอหลายๆเด้อครับเด้อก็ล่า งานล่าช้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นงานรอคิวเนาะครับเนาะเฮ็ดบ่ทัน <coughs> เฮ็ดทันบ่ทันก็สิฟ้าวเฮ็ดส่งเนาะครับเนาะ ครับผมคลิปนี้ก็ จั่งใดก็กดติดตามให้ช่างบอลได้เด้อครับเด้อก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อไปหรืออุดหนุนงานช่างบอล ได้เด้อครับเด้อก็คลิปนี้บ่มีหยังหลายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ